สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวไฟตุ้มโซลาร์เซลล์นะครับ รุ่นนี้นะครับ ขนาด แปดร้อย วัตต์นะครับ ตัวโคมใหญ่ๆเลยนะครับ ขนาดหลอดนะครับ ขนาด สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสามแสงนะครับ ปรับได้สามแสงในโคมเดียวนะครับ ขนาดแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สามสิบห้าคูณสามสิบห้า เซนเลยนะครับ แผงกระจกขอบอลูมิเนียมนะครับ มาเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ มีรีโมทควบคุมนะครับ นี่รีโมทนะครับ สามสีนะ ปรับแสงได้สามแสงนะครับ มีไฟไล่ยุงด้วยนะครับ อ่า วิธีการใช้งานนะ ให้เสียบสายต่อแผง สายต่อแผงนะครับ เข้ากับโคมนะปุ๊บ ก็หมุนเกลียวให้แน่นเลยนะครับ แล้วเราก็นำแผงโซลาร์เซลล์ไปตากแดดนะครับ ไปตากแดดไว้เลยนะ ในตอนกลางวันนะครับ การตั้งค่านะครับ ให้กดปุ่ม on ที่รีโมทนะครับ หนึ่งครั้ง on กดปุ่ม auto นะครับ เอ ยู ที โอ นี่เลยครับ เมื่อแผงโซลาร์เซลล์ได้รับแสงแดดนะครับ หรือแสงนะ ไฟก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับ ขออนุญาตปิดไฟก่อนนะ เราจะดูแสงว่าแสงจริงเขาจะสว่างขนาดไหนนะครับ เมื่อแผงไม่ได้ไม่โดนแสงนะครับ ไฟก็จะติดเองอัตโนมัตินะครับ นี่เลยนะครับโอ้สว่างมากครับ รุ่นนี้ แปดร้อย วัตต์นะครับ แขวนให้ดูนะ โคมนะครับ ให้ติดตั้งภายในบ้านนะครับ ต้องติดภายในบ้านนะ ไม่แนะนำให้โดนแดดโดนฝนนะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถตากแดดตากลมตากฝนไว้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้สามารถปรับได้สามแสงในโคมเดียวเลยนะครับ แสงขาวนะครับ เพิ่มแสงได้ลดแสงได้นะครับ แสงคูไว้ เพิ่มแสงได้ลดแสงได้นะครับ แล้วก็แสงเหลืองได้ยุงนะครับ เพิ่มแสงได้ลดลดแสงได้นะครับโอ้คุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้ ราคาถูกมากครับ ราคาปกตินะครับ ราคาปกติราคา หกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สินค้ารับประกันหนึ่งปีนะครับ แต่ทางร้านจะมีคูปองส่วนลดก็สามารถซื้อได้ถูกกว่านั้นนะครับ อยู่ที่โปรโมชั่นแต่ละวันนะครับ ราคานี้ หกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เป็นราคาปกตินะครับ ใครสนใจกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยครับ สว่างมาก รุ่นนี้ แปดร้อย วัตต์นะครับ เป็นไฟโซล่าเซลล์นะครับ ค่าไฟศูนย์บาทนะครับ สินค้ารับประกันหนึ่งปีเลยนะครับ ใครมองหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังครับ กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ว้าว สวัสดีครับ